สวัสดีครับคุณหมอก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
ครับนะวันนี้เอ่อมีคำถามมาให้คุณหมอก๊อฟช่วยไขข้อข้องใจอีกครั้งนึงนะครับเอ่อพอดีมีเอ่อน้องๆใน Facebook เหมือนเดิมนะครับเอ่อถามกันเข้ามาว่าเอ่อสีฟันไม่สวยครับจะทำยังไงดีครับ
ครับก็เรื่องสีฟันนะครับมันมีอยู่ได้หลายสาเหตุนะครับฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าสีฟันที่ไม่สวยนั้นเกิดจากอะไรนะครับทั้งสาเหตุที่เกิดจากการที่เรารับประทานอาหารพวกที่มีสีอย่างเช่นชากาแฟหรือว่าสูบบุหรี่ก็ทำให้สีฟันคล้ำขึ้น พวกนี้เราสามารถใช้เรื่องของการขัดฟันแล้วก็ฟอกสีฟันในการช่วยให้สีฟันมีความขาวขึ้นมาเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าเกิดว่าสีฟันนั้นเกิดจากการที่สร้างเนื้อฟันเรามีความผิดปกติของเนื้อฟันนะครับตั้งแต่ตอนที่เราสร้างเนื้อฟันอย่างเช่นการที่เรารับประทานยาปฏิชีวนะชนิดเตตราไซคลินนะครับซึ่งทำให้สีฟันมีลักษณะที่เป็นสีเทานะครับหรือว่าในกรณีที่คนไข้มีโรคอย่างอื่นอย่างเช่นโรคที่เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับต่อมน้ำดีหรือว่า โรคเกี่ยวกับเลือดก็ทำให้สีฟันมีสีที่เปลี่ยนไปรวมถึงฟันที่มีสีคล้ำขึ้นจากการที่มันมีการตายจากการถูกกระแทกหรือว่าการติดเชื้อนะครับซึ่งทำให้สีฟันคล้ำขึ้นได้ซึ่งแต่ละวิธีก็จะมีการรักษาที่แตกต่างกันนะครับก็ยังไงก็ต้องลองมาให้คุณหมอตรวจดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับสรุปคือว่าเออควรที่จะเข้ามาตรวจดูก่อนว่าสาเหตุของที่ฟันมันไม่สวยมันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมโอเคขอบคุณคุณหมอก๊อฟมากๆนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ